เปิดเพื่อลุ้นรับ กรอบอพอลโลโปรไฟล์เห็นป่ะกรอบโปรไฟล์เห็นป่ะ อ่ามีแสงด้วยนะแบบเป็นแสงแบบ ยิบยับอยู่นะ ก็เขาบอกว่า กรอบโปรไฟล์นี่มีโอกาสออก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึงครึ่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็น่าจะมาลุ้นไอ้นี่มากกว่าเนาะไอ้พวกอีโมจิเนาะเดี๋ยวพี่จะลองลุ้นให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะน้องๆใครอยากได้กรอบก็ต้องลุ้นหน่อยนะยากเลยอ่ะสองกล่องสุดท้ายไป ฮึบอ่าเอามือปิด กล่องแสงอาทิตย์ออกอะไร พี่ก็ค่อยแง้มมาดูน้องๆเห็นแล้วไม่ต้องขำไม่ต้องขำไม่ต้องขำเลยไม่ต้องขำเลย เฮ้ยไอ้เฮียกรอบออก ไอ้สัตว์ ถามจริง <laughs> ตอบอพอลโลไอ้สัตว์ เฮ้ยแอทริกแอทริกเธอเป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนนานาชาติน่ารักจริงๆก็น่ารักนะกระโปรงสั้นๆน่ารักน่ารักขาวจั๊วๆ ก็ถือว่าโอเคนะ สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายสบายสไตล์เรา Channel ครับผมนึกถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงพี่ต่อด้วยนะครับผม วันนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนสองห้าหกห้าครับผม ก็มีกิจกรรมนะน้องๆมีกิจกรรมเข้ามานะครับเป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้มครับผม มาอีกแล้วนะ skin วอลคาน เวียดนาม แล้วก็มี skin เรียวมะยากุซ่าแล้วก็ทาร่ายากุซ่าด้วยนะ ภายในเวลาสองวันเท่านั้นนะอันนี้นะ ยี่สิบเอ็ดเอ้ยเออถูกละยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง <laughs> เขาให้เวลาสองวันนะ แล้วก็เขาบอกว่าการันตีในหนึ่งร้อยคูปองจะได้รับหนึ่ง skin แน่นอนนะ รับ skin limited ทันทียังไงก็ได้แน่นอนหรือว่าจะเป็น skin legend นะเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันดู ว่าเราจะได้ skin อะไรกันนะในร้อยคูปองนะเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันเดี๋ยวพี่จะพาไปดูก่อนว่ากิจกรรมนี้มี skin อะไรบ้างไปดูกันครับผม ลุย
Làng, hãy chiến đấu cùng ta.
นี่เลย skin เด้งเดาโดยของ skin เวียดนามของวอลคานเขานะ อ่านี่คือ skin แรกนะอันนี้ อยู่ฝั่งซ้ายนะ skin แรกฝั่งซ้ายอ่ะเดี๋ยวไปดู skin ต่อไป เรียวมะยากุซ่า เป็น legend นะน้องๆ อืม ก็เท่อยู่นะ ลุงเรียวมะแบบตัดผมเปิดข้าง ถือเงาอันหล่อเหลา <laughs> ก็เป็นตัว main ที่พี่เคยเล่นอยู่นะแต่พี่ไม่ได้เล่นนานละ ไปไปดู skin ต่อไป ก็ เป็น ทาร่ายากุซ่าเมียของเรียวมะนั่นเอง <laughs> ก็เป็น legend เหมือนกันนะน้องๆอันนี้คือที่พี่ให้ดูคือสาม skin ฝั่งซ้ายนะไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวากันบ้าง เป็น skin limited เดี๋ยวเราไปดูมี skin อะไรบ้างเนาะไป
Has their own battle to fight.
อันนี้คือทางด้านฝั่งขวานะ ก็จะเป็น skin limited สีเขียวนะน้องๆ เป็น skin ยีน่ายิมนาสติกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดู skin ต่อไป limited เขียว
Shall never waver.
นี่ skin แอทริก student ก็เป็น skin ชุด high school นั่นเอง เป็น limited สีเขียวเหมือนกันนะน้องๆ ก็น่ารักดีนะ พี่ยังไม่มีเลย skin นี้ ไปดู skin สุดท้ายกัน ถือว่าน่ารักนะ กระโปรงสั้นใช่ไหม <laughs>
It was just a joke.
อันนี้คือ skin สุดท้ายทางฝั่งขวานะ เป็น skin ของอาเรเตอร์นั่นเอง เป็นแบบ นักมายากล เนาะ ก็เป็น limited สีเขียวทั้งสาม ทางฝั่งขวาจะเป็น limited สีเขียวสามอันเลยเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันว่าเราจะได้ skin ทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากันเนาะ ในหนึ่งร้อยคูปองที่เขาการันตี ไปดูกันเลย ร้านค้าพเนจรสุดคุ้ม ไปเลยครับ อ่ะ มาดู rate กันออกหน่อย ไง skin ถาวร มีโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่าเต้น สี่เปอร์เซ็นต์ ท่าเต้นวอลขานนะ แล้วก็บัตรเช่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆ จนก่อนถึงครั้งสุดท้ายก็จะเสียแค่ หนึ่งร้อย คูปองเนาะ แล้วถ้าอยากได้ skin สุดท้ายก็เพิ่มอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า รวมทั้งหมด กิจกรรมนี้ก็ตกอยู่ประมาณ สี่ร้อย คูปองเนาะ ไม่เกิน สี่ร้อย คูปองนะครับ สามร้อยเก้าสิบแปด มั้ง โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่าว่า ร้อย คูปองเราจะได้ skin ฝั่งไหนเนาะ ไปกดเลย ไปเรื่อยๆนะ มีโชคว่าวันนี้ออกก่อนไหม หือ ได้แบบเช่ามานะ ไปครั้งที่สองเก้านะ กดไปน้องๆ สู้ๆ เออ ไอ้พวกนี้เอาไปขายให้หมด อ่ะไป ตึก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  เออรองเท้าสามวัน เอาไปใส่แค่สามวัน นอกนั้นก็เดินตีนเปล่าไปนะอีหนู <laughs> รองเท้ามาอีกแล้ว อ่ะ ไป ลุย เออถ้า warp นะ เอาไป warp หาใครดี warp หาพอง <laughs> ไปลุย ออกก่อนบ้างเปล่าวะ ไม่ออกเลยว่ะ ถ้าเต้นยังไม่ออกเลย ถ้า warp มาอีกแล้ว สงสัยรอบนี้จะล็อกร้อยหนึ่งแน่เลยว่ะ ร้อยหนึ่งแน่แน่ร้อยหนึ่งแน่แน่ เออ ได้เอฟเฟกต์สังหารมาสามวัน ลุยต่อไป สุ่มต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ เออถ้าเต้นวอลคาน เอาละ ลุย เอาละ เหลือสามอัน ได้ก่อนหรือเปล่า ไม่ได้นะ มันล็อกจริงๆนะรอบนี้ โอเค เรามาลุ้นกันน้องๆว่าเราจะได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับผม ลุย อ่ะ ขออนุญาตเอามือปิด ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา น้องๆเห็น พี่ยังไม่เห็น ซ้ายหรือขวา ออกอะไรค่อยๆแง้ม แง้ม แง้ม ซ้ายหรือขวา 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 เอายัง ยังไม่ถึง กูจะลุ้นทำไมนี่ เอาแล้ว น้องๆ <laughs> พี่ขออภัยนะ มา อีกทีนึง ซ้ายหรือขวาไป ตึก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 เอามือปิด เอามือปิด ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา เออน้องๆเห็นแล้ว พี่ยังไม่เห็น ค่อยๆแง้มมา แง้มมา แง้มมา แง้ม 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 โอ้โห ตามคาดว่ะ มันล็อกนะ ฝั่งขวาว่ะ แต่ก็ได้ ได้ขวาก็ดีอ่ะ เพราะว่า ขวาร้ายซ้ายดีไง <laughs> ก็ถ้าอยากจะสุ่มต่อไปก็สองเก้าเก้านะน้องๆ โอเค เดี๋ยวเรา ไป เปิดรับ skin ไปดูกันนะว่ามันมี skin เหมือนที่พี่ให้ดูหรือเปล่านะ ถือว่าวันนี้ เสียไปร้อยหนึ่งเลยนะ คือตามที่เขาบอกเลย เสียไปหนึ่งร้อยพอดีเลย เดี๋ยวเราไปรับของกันปะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกกัน เห็นปะพี่มีหมดแล้ว หรือว่าจะเลือกเป็นคัมภีร์ คัมภีร์ขั้นสูง <laughs> แล้วแต่นะ ยีน่ายิมนาสติก หรือว่าอเลสเตอร์ หรือว่าแอทริก พี่ก็ต้องเลือกแอทริกแหละ เพราะพี่ไม่มีแอทริก ไปรับแอทริกกันเลย มาร้อยคูปองก็ยังดีก็ถือว่าได้ skin limited มา พี่ก็ถือว่า ไม่ฟรีอะเนาะ ไม่ฟาว เฮ้ย แอทริก แอทริก เธอเป็นสาวนักเรียน นักเรียน นักเรียนนานาชาติน่ารักจริงๆ ก็น่ารักนะ กระโปรงสั้นๆ น่ารัก น่ารัก ขาวจั๊วๆ ก็ถือว่าโอเคนะ มาแล้ว แอทริก <laughs> ถือว่า วันนี้ หนึ่งร้อย คูปองได้แอทริกมาพี่ก็ถือว่าโอเคนะ อืม เป็นแฟนกับคิวเลนหรือเปล่า เห็นคิวเลนนั่งข้างหลังหรือเปล่านั่น แอบ แอบกิ๊กกับคิวเลนแน่เลยดูเนี่ย น่ารักเชียว ก็ได้ skin มาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะ ไป เดี๋ยวไปต่อที่ อีกกิจกรรมหนึ่ง ไป เดี๋ยวพี่พาไปดู ไป อ่า แล้วก็มาดูอีกหนึ่งกิจกรรม กล่องแห่งแสงอาทิตย์ครับผม ลุ้นรับ อีโมจิ ถาวรมากมาย เพียง ห้า คูปองเท่านั้น แล้วเรามีโอกาสได้ลุ้นกรอบด้วยนะ กรอบอาพาโล กรอบเป็นแบบว่า หน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ มีแวววับ แวววับด้วยนะ อาพาโลนะ ก็จะเป็นกรอบ ลุ้นกรอบ แล้วก็เป็นพวก อีโมจิ แล้วก็มีรูปโปรไฟล์ด้วยเนาะ กิจกรรมนี้เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ก็ประมาณ เจ็ด วัน น้องๆ หก วัน หก วัน เออ เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ก็ หก วันครับ กิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน กล่องละ ห้า คูปอง เดี๋ยวพี่จะมาลองเล่นเป็นแนวทาง เผื่อใครอยากได้ อีโมจิ น่ารัก น่ารัก หรือว่าอยากได้กรอบเนาะ นะ เดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันว่ากิจกรรมนี้มันหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะ โอเคครับ น้องๆ มาดูที่กล่องแสงอาทิตย์กันเนาะ เปิดเพื่อลุ้นรับ กรอบ Apollo Profile เห็นป่ะ กรอบโปรไฟล์เห็นป่ะ อ่า มีแสงด้วยนะ แบบเป็นแสงแบบ ยิบยับอยู่นะ แล้วก็มีรูปอาเลนเห็นไหม อาเลน Sunlight Ghost เห็นป่ะ Sunlight Ghost อาเลน เออ ประมาณนี้ แล้วก็มี เอฟเฟกต์วาร์ปแห่งแสงด้วย เฮ้ย มีเอฟเฟกต์วาร์ปด้วยนะเนี่ย เออ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อีโมจิ <laughs> เป็นถาวรนะน้องๆ อาเลนให้ใจ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ แล้วก็มี อีโมจิ อิลูเมีย เป็นถาวรหมดเลยนะน้องๆ เยือกเย็นก็มีนะ แล้วนอกนั้นก็เป็นพวก ชิ้นส่วนฮีโร่ แล้วก็ชิ้นส่วน skin เนาะ แล้วก็เพชร ก็เขาบอกว่า กรอบโปรไฟล์นี่มีโอกาสออก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึงครึ่งของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟเฟกต์ อีโมจิ มีโอกาสออก สองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็น่าจะมาลุ้นไอ้นี่มากกว่าเนาะ ไอ้พวกอีโมจิเนาะ เดี๋ยวพี่จะลองลุ้นให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะน้องๆ แล้วก็ที่เหลือก็ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ ก็เป็น skin กับชิ้นส่วน แล้วก็ หกสิบเอ็ด ก็เป็นเพชรเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองเปิดให้ดูสัก สิบกล่องนะ อืม สิบกล่องนะครับ ปึ๊บ โอ้ กล่องละห้านะน้องๆ ซื้อได้สูงสุด หนึ่งร้อยกล่อง สิบสองก็ได้ปะ สิบสองกล่องเนาะ จัดไป สิบสองกล่อง ปรับ โอเค พี่ได้มาแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปเปิดกัน เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่คลังดีกว่าปะ เซฟรูปไปดูหน่อย ยืนยัน ปะครับ ไปที่คลังเก็บของ มา มาลองดูว่า สิบสองกล่องจะได้อะไรบ้าง ไป โอ้ อือ เอาทีละกี่กล่อง ทีละสองแล้วกันนะ พี่ขอ ขอลุ้นทีละสองกล่องนะครับ น้องๆ อึ๊บ กล่องแสงอาทิตย์ ขอสองกล่องแล้วกัน เปิด สองกล่อง โอ้ย ลุ้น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  อ่า มือปิด เออ ฟังเสียง แง้มา โอ้ ได้เพชรว่ะ ได้ยากอยู่อ่ะพี่ว่า กล่องสอง สอง <laughs> กล่องแสงอาทิตย์ ไปอีกสองกล่อง ไป อืม จะได้อีโมจิมาบ้างหรือเปล่านะ เปิดไป อึ๊บ อ่า ลุ้น ลุ้น โอ้โห เพชรอีกแล้ว ได้ยากนะ <laughs> ใครอยากได้กรอบก็ต้องลุ้นหน่อยนะ ยากเลยอ่ะ อ่ะ อีกสองกล่อง ไป ฮึบ เออเพชรล้วนๆนี่มันกล่องแสงอาทิตย์หรือว่ากล่องเพชรไปอีกสองกล่องอะ อืม รูปมาไหมรูป รูปมาไหมเอ้ยอะไรเพชรอีกแล้ว โอเค เหลือลุ้นได้อีกสองครั้งทีละสองอ้าว อ้าวจะหมดแล้วของเอามือปิดไว้หน่อยแง้มแง้มเปิด ปุ๊บ น้องๆเห็นแล้วพี่ยังไม่เห็นได้อะไรครับได้อะไรไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องหัวเราะได้เพชรแน่นอนหัวเราะแบบนี้ <laughs> สองกล่องสุดท้ายแล้วนะน้องไปละสองกล่องสุดท้ายไป ฮึบอ่าเอามือปิด กล่องแสงอาทิตย์ออกอะไร พี่ก็ค่อยแง้มมาดูน้องๆเห็นแล้วไม่ต้องขำไม่ต้องขำไม่ต้องขำเลยไม่ต้องขำเลย เฮ้ยไอ้เฮียกรอบออกไอ้ สัตว์ ถามจริง <laughs> กรอบอพอลโลไอ้สัตว์ กรอบอพอลโล ไอ้เหี้ยออกเฉยเลยไปใส่ให้ดู บอกแล้วสุ่มไม่ต้องเยอะหรอกวันนี้รู้สึกว่าพี่จะได้กรอบ ไอ้เหี้ยได้กรอบเฉยเลย ไปเดี๋ยวใส่ให้ดู หมดไปหกสิบปองเออมันก็ต้องมีวันของพี่บ้างหรอวะ เปลี่ยนกรอบให้ดูกรอบอพอลโลกะอยู่นะว่าวันนี้จะโชว์กรอบใหม่ให้น้องๆดู <laughs> ถือว่าโอเคนะขอให้ทุกคนได้กรอบเหมือนพี่โอ้ยเหี้ยลวนจนเปลี่ยนกรอบ มานี่กรอบอพอลโลใส่เลย ว้าว เป็นไงพี่ต่อกับกรอบอพอลโลไง ฮะกรอบพี่ก็มีวิบวับอยู่นะเห็นเปล่า เห็นยังเห็นยัง ไม่อยากโชว์อ่ะพี่ไม่อยากโชว์อ่ะพี่ได้กรอบอพอลโล เฮ้ยพี่มีความรู้สึกนะวันนี้ว่าพี่แบบอาจจะได้กรอบ ไม่ต้องเปิดเยอะถ้าเราจะมีดวงอ่ะเปิดสองอันก็ออก เห็นไหมเปิดทีละสองพี่รู้สึกว่าวันนี้แบบอืมพี่ได้กรอบแน่ ถือว่าพี่อารมณ์ดีว่ะ พี่ได้กรอบอพอลโลเว้ยถือว่าพี่เป็นเทพแห่งแสงอาทิตย์พี่ต่อเทพแสงอาทิตย์ <laughs> โอเคเดี๋ยว ไปให้ดู skin แอททิกหน่อยว่าน่ารักขนาดไหนไปดูไหม ไป มันไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนหรอกแต่พี่อารมณ์ดีไงพี่ก็เลยอยากจะแบบเอา skin แอททิกมาให้ดูอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันฝึกซ้อม พี่ไม่รู้นะมากรอบมันออกยากขนาดไหนพี่ไม่คิดเลยว่ามันจะออกนะ <laughs> กะว่าจะเอาแค่อีโมจิไอสัตว์เสือกได้กรอบเฉยเลยถือว่าโอเคนะ อือหือพี่ต่อกรอบแสงอาทิตย์ไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉา โอเคฮะพี่ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะ เนี่ยไอเทลอ่ะใครยังไม่ได้ดูก็ฝากดูหน่อยแล้วกันพี่ stream ไว้เนาะ เออ พี่ก็มีงบแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นแหละพี่อาจจะมาสิ้นเดือนอาจจะมาสุ่มเพิ่มนะไม่รู้ว่าจะเสียเท่าไหร่เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดู skin ที่พี่ได้มาเมื่อกี้ โอเคน้องๆ ต่อไปเรียกพี่ต่อว่าพี่ต่ออพอลโลนะ นี่พี่ต่อได้กรอบอพอลโล <laughs> มา นี่ skin ที่พี่ได้มานะแอทริกนี่ดู มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนหรอก พี่ให้ดูนี่คือ skin ที่พี่เปิดมาเมื่อกี้นี้ มันก็สวยดีนะ ฟุ๊บ เออ ให้ดูโมเดลมัน โมเดลมันสวยเห็นไหม ถึงมันจะไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนพี่ว่าโมเดลมันสวยนี่ อืมชอบอยากเล่นเหมือนกันนะแอทริก ฝั่งอ่ะนู่นคือฝั่งอันนู้นคือฝั่งซ้าย ใครอยากได้นะเรียวมะยากุซ่า อันนี้คือฝั่งซ้ายเออมาดูเอฟเฟกต์เรียวมะยากุซ่าแทนแล้วกัน จัดไปเรียวมะยากุซ่าอ่ะ มาดูเรียวมะยากุซ่า นี่ดูเรียวมะยากุซ่านี่ นี่ฟันฟันฟันปกติฟันปกติ นี่ถอยถอยถอยนี่นี่ดูมีดอกซากุระนี่นี่ดูจิ้มจิ้ม ulti โชว์ดิ ulti ulti นี่ฟันฟัน ฟันมา ulti มา ulti มาโอ้โหนั่นเป็นท่า skill สองไอ้ skill สองถอยหลัง เออทิมทิมซอยดิซอยดิเลี้ยวมะซอยดิซอยซอยสิวะไม่ซอยวะไม่ซอยวะซอยดิ มึง ulti ไม่เป็นเหรอวะไอเรียวมะ ซอยเร็วจะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวมันอาจจะซอยเราสักทีเดี๋ยวรอกัน มันไม่ซอยหรอวะน่ารักขนาดนี้ต้องซอยนะเนี่ย ซอยทีๆเลยเร็วมะเร็วเฮ้ยมันไม่ซอยอ่ะ ถือว่าสวยนะเออมึงมาซอยนอกป้อมนี่เร็วมันไม่ซอยเลยอะน้อง เออซอยแล้วซอยแล้วเออซอยดิซอยดิน่ารักขนาดนี้ต้องซอย <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับการตัดสินใจของน้องๆบ้างนะครับ บางกิจกรรมอ่ะพี่ก็อาจจะเล่นเล่นได้สุดหรือไม่สุดก็แล้วแต่ช่วงนั้นที่พี่จะมีเงินหรือเปล่าเนาะเพราะพี่ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีคนที่เป็นแบบมาออกงบให้พี่นะน้องๆต้องเข้าใจพี่นะครับ พี่อาจจะไม่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคนเนาะ แต่ก็ต้องถูกใจเงินในกระเป๋าเราด้วยเนาะเรา ทำอะไรก็อย่าฝืนตัวเองนะครับพี่ก็มาทำเป็นแนวทางให้น้องๆดูนะ ว่าพี่แล้วกันว่าพี่ต่อทำไมแบบเล่นกิจกรรมบางกิจกรรมก็ไม่สุดเลยอะไรเงี้ย ก็พี่ต้องทำคลิปทุกวันนะน้องๆเข้าใจพี่ด้วยนะครับ พี่ก็ไม่ได้ขอให้น้องมาเห็นใจหรือมาสนับสนุนอะไรพี่หรอก แต่ถ้าอยากสนับสนุนพี่ก็ ดูคลิปวิดีโอพี่เยอะๆหน่อยย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่พี่แบบอาจจะไม่มีคนดูอย่างเงี้ยสนับสนุนพี่หน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผมอยากได้ skin ต้องลงมือเฮ็ดครับผม เล่นเกมให้สนุกและมีความสุขไปกับการช่วยตัวเอง โอเคครับหลับฝันดีและตีฝัดดูแลสุขภาพดูแลคนรอบข้างดูแลคนใกล้ตัวด้วยครับ ดูแลโลกและโลกจะดูแลคุณ ไปละหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอ้โหวันนี้พี่ฝันดีมากเลยเสียไป <laughs> เสียไปเท่าไหร่ร้อยหกสิบได้ skin มา skin หนึ่งแล้วก็ได้กรอบอพอลโลมาเนาะ ก็นั่นแหละขอให้น้องๆโชคดีแล้วกันอยากได้กรอบมาหรือเปล่าหรืออยากได้อะไร แต่พี่รู้สึกจริงๆนะวันนี้พี่ต้องได้กรอบต่อต้องเป็นชิปต่ออพอลโลวันนี้ <laughs> ต่ออพอลโล ฝันดีเจอกันน้องๆขอให้โชคดีครับผม บาย ก็ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ แล้วถ้าชอบแนวทางการทำคลิปพี่ก็ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะ พี่พูดจาไม่สุภาพพี่ก็ขอโทษด้วย วันนี้พี่ด่าคนใน stream พี่ขอขออภัยด้วย เออใครอยาก stream มาเล่นกับเกมกับพี่เล่นลง rank เล่นธรรมดาอะไรเงี้ยอาจจะมีรีวิว skin บ้างหรือเล่นอะไรเงี้ย กดติดตามช่องพี่ไว้ ถ้าพี่ stream เมื่อไหร่ก็ มากดร่วมเล่นกับพี่มาเล่นกับพี่ได้เลยนะ โอเคครับกดสั่นกระดิ่งไว้เผื่อพี่เล่นเมื่อไหร่ก็มาเล่นด้วยกันครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังรักกันยังอยู่นะ พี่ต่อเป็นคนพูดจาหมาๆพี่ก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวก็อารมณ์ดีเดี๋ยวก็อารมณ์ร้ายพี่เป็นไบโพล่าไง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย